ไม้เปรี้ยว ไตไม่ได้นะพี่นะ หวานก็ไม่ได้นะ
ต้องจืด
ผลไม้ต้องออกจืดๆแล้วก็โซเดียม
จืด
เค็มก็ไม่ได้ ทำไมเขาว่าผมคนไปกินผงชูรสมีผลต่อไตใช่ ไปเชื่อเต็มผงชูรสมันว่าอะไรก็ไปดูที่ว่า โซเดียมอะไรนั่นล่ะ มันมีส่วนผสมตรงนี้ทำไมน้ำซุปอย่างนี้ โอ้โหออกมาเห็นน้ำซุปซดโอ้ยที่หมายไปปก ไม่รู้ว่าคุณกำลังกินโซเดียมเข้าไป
ใช่
นั่นคือการ ถ้าเรางดตัวนี้ปั๊บ
ครับ
มันจะเข้าสู่สภาพว่าปกติเลย คนเป็นไตคือคนไปเยี่ยว พี่รู้ไหมว่าสาร THC กับ CBD มันทำให้เราเยี่ยวได้อย่างเดียว เห็นไหมคนกินกัญชามันคอแห้งคอแห้งมันดูดน้ำขึ้นมาแล้วไปเยี่ยวเยี่ยวแม่มันทั้งคืน พี่รู้ไหมตัวนี้แหละมันทำให้ไตมันหาย มันเป็นตรรกะเป็นศักดิ์เป็นศิลป์กันอยู่ แต่พวกนั้นก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องกัญชาไหมผมจะสูบอย่างเดียวสูบเมาอย่างนั้นอย่างนี้ไปพูดกัน เล่นๆพูดกันเป็นเรื่องเป็นไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่เอาบ้านเอาเมืองเนาะเราก็บางทีมันช่วยไม่ได้ แต่เมื่อผมมาทำแล้วผมรู้แล้วว่า ต่อไปสมัยก่อนคนทำเกี่ยวกับเรื่องกัญชาประมาณ400กว่าคนเกี่ยวกับหมอพื้นบ้านนะ ผมก็ไปอย่างความรู้กันหมดแล้วเพราะว่าไม่ใช่ไม่ถึง ไอคนนี้ไม่ถึงมันเป็นแค่เด็กๆไอ้เจ้านี้มันแค่ไอเตะกระสอบอยู่หลังวัด มันไม่ได้ถึงจะเป็นราชดำเนินได้ไม่ได้ ก็จนสุดท้ายว่าทำไมไอ้พวกหมอตู้หมอเดชารักษามะเร็งมันทำไมถึงรักษาไม่หาย ผมเรียนพี่ว่า ทฤษฎี5ขา หนึ่ง คนอื่นผมไม่เคยพูดให้ฟังนะหนึ่ง ยาพี่มีอะไรบ้าง ไอ้ก็พี่ยามีข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้พี่ตกสอบตกแล้ว ผมขีดหน้าผากพี่ว่าไม่ผ่าน TC CBD CCM จบ ผมเรียนพี่เป็นหนึ่งนะพี่ ต่อไปอาหาร พี่ไปกินอาหารประเภทไหน โอ้อยากกินเนื้อก็กินอยากกินหมูก็เป็น จบ ตัดอาหารแปรรูปโปรตีน แล้วก็น้ำตาลจบ นี่อาหารนะพี่นะต่อไปอันนี้พูดแล้วพี่จะไปกินอะไรอ่ะกินอะไรก็ช่างพี่ ที่ไม่เกี่ยวกันกับพวกนี้ อาหารเสริมนี่ไม่ได้ อาหารเสริมโปรตีนแบบนั้นโปรตีนนี้โอ้อย่าไปกินมันเสียเวลาเลย มันดีได้พักหนึ่งพี่แล้วมันก็ไปส่งเสริมมะเร็งตายหมด ผมทำมา20 กว่าปีมันไปเห็นด้วยตัวเองไม่ได้ไปจำคนนี้พูดคนนี้พูดคนนั้นพูดไม่ แล้วหลังจากอาหารนะพี่จะเป็นน้ำ พี่รู้ไหมว่าทำไมผมไม่พี่กินอาหารโปรตีนกับ น้ำตาลเพราะว่ากินเข้าไปเลือดที่จากกรดมันจะเป็นจากด่างมันจะกลายเป็นกรด ทำไมถ้าเมื่อเลือดเป็นกรดแล้วมะเร็งมันไม่สามารถรักษาหายได้เพราะมันเป็นกรด เออ
เพราะฉะนั้นน้ำด่างก็ดี
ใช่
น้ำด่าง
นี่ต่อไปคือน้ำ พี่รู้ไหมว่า น้ำทำไมผมจึงเรียกน้ำมะนาวกับน้ำสับปะรดน้ำสับปะรดมันมีอนุพันธ์ยาที่ลึกล้ำซับซ้อนเยอะ มันระดับต้นๆของประเทศนะต้นๆของโลกเลยนะพี่นะ น้ำสับปะรดคนไม่รู้เฉย เราก็เป็นเอ้ยน้ำสับปะรดเอ้ยภาษาซื้อมากิโลละ10-20 บาทไม่รู้ภาษา มึงไม่รู้จริง ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น มันซ่อนด่างไว้อยู่ตรงนั้นนะ มันเป็นเพชรเม็ดงามนะสับปะรดผมบอกเลยพี่เพชรเม็ดงามเลย พี่สังเกตไหมไอ้พวกพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย ใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ไอ้ใบเลี้ยงเดี่ยวพวกนี้มันจะทำข้างล่างเลยโอ้สุดยอดเลย กินเข้าไปปั๊บ มันกินเปรี้ยวเข้าไปปั๊บไอ้มะเร็งมันไปเจอเปรี้ยวมันกลัว เมื่อมันกลัวแล้วไม่มีอะไรไปเลี้ยงมันพี่มันจะไปไหนมันก็ตายไปตายไหมทำไมผู้กองนี่ถึงรักษาง่ายคนอื่นทำไมมันรักษาไม่ได้ก็มึงรักษาไม่ได้ก็มึงคิดอย่างนั้นอ่ะ หลังจากนั้นพี่อาทิตย์ตามมา เอาคนป่วยนอนอยู่สมมติอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอาจารย์แฟบ จับออกซิเจนเข้าจมูกเลย พี่รู้ไหมออกซิเจนเนี่ยถ้ามันเข้าไปกับเลือดที่เป็นด่าง มะเร็งมันจะหายไปเลยนะ มะเร็งมันกลัวออกซิเจน จากสุดท้ายก็คือถ่าย สุดท้ายนี่คือถ่ายแต่ผมเพิ่มเมื่อเช้านี่ผมไปนั่งอยู่ หลับตาดูแบบเพิ่มที่การพักผ่อน คุณต้องนอนในหัวจมพื้นเลย หน้าตาจะดีขึ้นอะไรจะดีขึ้นมันจะเป็นตามลำดับเลย เวลาให้ผมไปรักษา ถ้าเดินตุยๆมางี้ไม่เกิน15 วัน ฟ้องผมด้วยผมบอกด้วย ถ้ารักษาไม่หายฟ้องผม พี่รู้ไหมว่าเมื่อเข้าเต็มเกณฑ์คนมันแบบมีกำลังไม่มีอะไร มันเป็นอย่างนี้ ไอ้ผมบอกว่าห้ามกินนั่นห้ามกินนี่โกรธผมนะนี่อย่างนายทหารไอ้ที่ว่าพันเอกนะ ทำไมหมอจึงบอกไม่ให้กินตรงนั้นเป็นมะเร็งลูกอัณฑะ สุดท้ายให้เราหิวแทบแย่ประมาณนี้นะ คุณรู้ไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่มั่น และพระอริยะเจ้าต่างๆเนี่ยท่านหิวอดอาหารเนี่ยท่านไม่เคยเป็นโรคอะไรนะลีนออกมาใช้ ไอ้คุณที่คุณเป็นก็เพราะโปรตีนคุณมากเกินไปอ่ะ เห็นไหม ท่านไม่กินโปรตีนด้วยไม่เสริมโปรตีนเลยนะ ไม่เห็นว่าหลวงปู่มั่นท่านเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มเพราะว่าท่านไม่กินโปรตีนไม่มี ไอ้มีแต่พวกหมอพวกมึงคิดเองมึงเอาความคิดมาจากตะวันตกมาคิดเอง ผมเอาตัวนี้นะพี่มาตามล่ามะเร็งจนแบบว่าหยุดเลยนะ ผมไปดูเราเป็นคนนั่งสมาธิ พ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยมาแบบนี้ เราเห็นถึงจุดแล้ว แต่ถ้าคนไม่มีความพื้นความรู้นี่เข้าไปสั่งเขาไปหาเรื่องมาก
ยอม
หลังจากรักษามะเร็งเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเจอรักษาง่ายกว่ามีด
ไม่ต้องใช้เงิน
มันมีแค่นี้ไม่มีอะไร แต่ ที่รักษาปั๊บไอ้นั่นเห็นของหวานเข้ามาเป๊กๆหน้าบ้านโอ้ยมันเหนื่อยแล้วมาเอามาสัก เอาไอติมมากินสักถ้วยหน่อย ดับ เห็นกับโอ้ยไปเจอเอ้ย ไอ้เนี่ยทุเรียนนี่กิโลละ150 บาทเดี๋ยวนี้มันร้อยกิโลละ30 บาท มันจะไปถูกจังเอามาสัก3 โลหน่อย ดับ ไม่ได้
พอนะเนาะอย่าเรื่องมาก
ก็อยู่ที่โภชนาการด้วย
พี่รู้ไหมว่าการรักษาโรคโดยการใช้ตัวนี้มันเป็นคลายแม็กซ์ของเรื่อง
ร้านนี่มันได้
มันเป็นคลายแม็กซ์ของเรื่อง พี่สามารถ MOU ได้ทั่วโลก พี่สามารถ MOU แล้วคือพี่ไม่ต้องมาทำมีแต่มาพูดให้ฟังไอ้ผู้กองเรามีอะไรมาคุยกันหน่อย หมอเรามากันไปนั่งกินข้าวคุยกันตรงนี้ตรงนี้แต่นี้ผมทำ พี่เล่น